เจริญพรทุกคน วันนี้ก็ ให้ข้อธรรม ญาติโยมทั้งหลายผู้ชมผู้ฟัง ธรรมะ ธรรมะอัน พระศาสดาบัญญัติเอาไว้ เราได้ ศึกษาเล่าเรียน มาแล้ว แล้วก็บวช บวชแล้วก็มีหน้าที่ ทีแรกอ่ะ ไม่คิดจะทำอะไรอ่ะ พอศึกษาไปศึกษาไป บุคคลใดเข้ามาบวชแล้วในธรรมวินัยนี้ บวชไปแล้วศึกษาแล้ว รู้แล้วเข้าใจแล้วอย่างแจ่มแจ้งคล่องปากขึ้นใจ ในเนื้อหาของธรรมในบทของธรรม ทำเพื่อตัวเองได้แล้ว นะ แล้วทำเพื่อผู้อื่นด้วย อันนี้พระศาสดาบัญญัตินะ ทำเพื่อตัวเองแล้วก็ทำเพื่อผู้อื่นด้วย เอ๊ะไปทำเพื่อได้อย่างไรกับผู้อื่น อันที่จริงแล้วใครได้ใครทำก็ใครได้ไม่ได้ทำเพื่อใครได้นี่เราคิดนะ เพื่ออย่างไรไปทำเพื่อผู้อื่นด้วย เพื่อใครอ่ะ ไม่เห็นใครจะมา ศึกษาเล่าเรียนเลย พอ รู้แล้วว่า ทำเพื่อผู้อื่น เนี่ย ท่านบอกว่าให้ เพื่อตัวเอง ได้แล้วดีแล้วจบแล้ว ถ้าไม่ทำเพื่อผู้อื่นก็ไม่เป็นไร ก็จบแค่นั้นก็อยู่แค่นั้น ถ้าทำเพื่อผู้อื่นให้ศึกษาเรื่อยๆศึกษามากๆเพื่อผู้อื่นคือหมายถึงไปถ่ายทอดบอกสอน ไปแนะนำ พาญาติ ธรรมทั้งหลาย ประพฤติปฏิบัติ อันนี้ เรียกว่า ทำเพื่อผู้อื่น ทำให้มากว่างั้นเถอะรู้ให้มากทำให้มากไม่ว่าจะเป็นสมาธิไม่ว่าจะเป็น คำพูด ที่พระศาสดาบัญญัติเอาไว้ ให้ศึกษาเล่าเรียนไป มากๆเดี๋ยวมันรู้มากรู้มากก็เผยแพร่ออกไปเรื่อยเผยแพร่ธรรมะ ผู้ใดเผยแพร่ธรรมะผู้นั้นจักได้เป็นรัตนห้า หรือเป็นผู้ ช่วยศาสนา ไม่ให้อันตรธานหายไป ถ้าเราไม่ถ่ายทอดบอกสอน เราก็จักเป็นคนสุดท้าย พระศาสดาตรัสไว้พวกเธอทั้งหลายอย่าเป็นคนสุดท้ายของเราเลย ให้มัน ถ่ายทอดบอกสอนต่อๆกันไป ถ้าใครไม่บอกไม่สอนก็จักเป็นผู้สุดท้ายนั่นแหละ ในธรรมของพระศาสดาธรรมพระศาสดาจะหยุดอยู่แค่นั้นแค่บุคคลนั้น ไม่มีใครได้รู้เรื่องต่อเลย ฟังไปฟังมารวบรวมเข้ามาแล้วโอ้มัน เป็นหน้าที่ รู้แล้วเข้าใจแล้วก็ไปถ่ายทอดบอกสอน ให้มหาชนทั้งหลาย เพื่อประเพื่อประกาศศาสนา ต่อๆกันไป อย่าเป็นผู้ขาดมูลรากจากเราตถาคต อันนี้ เราก็เลยว่าโอ้ เมื่อเรายังมีชีวิตอยู่ ถ้าอยู่เฉยๆบุคคล ทั้งหลายก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย ถ้าเราไม่พูดไม่จาไม่ถ่ายทอดไม่บอกสอน มหาชนก็ไม่เข้าใจไม่รู้จักธรรมะของพระศาสดาเป็นอย่างไร ศึกษาแล้วให้ผลอย่างไร มีผลเกิดให้อย่างไร เขาก็จะไม่รู้ เมื่อไม่รู้เขาก็ไม่สนใจเขาไม่อยากศึกษาเล่าเรียน ธรรมของพระศาสดา เขาจะไปศึกษาไปตาม อารมณ์ แต่ละคนแต่ละคน ก็เป็นสิ่งที่ ไม่ถูกต้อง ศึกษาไปแล้วก็มันไม่ถูกต้องมันไม่ให้ผล ให้ผลมาก็เป็นทุกข์เหมือนเดิม ไม่ให้ผลได้เป็นสุขเหมือนธรรมของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเกิดมาเพื่อความสุขของโลก แต่ว่า โลกไม่ค่อยจะอยากสุขเหมือนพระพุทธเจ้า ถ้าโลกอยากเป็นสุข ก็เข้ามาศึกษา ศึกษาหมดทั้งโลกนี่ก็เป็นสุขไปหมดทั้งโลกเลย ศึกษาคนเดียวก็เป็นสุขอยู่คนเดียว ศึกษาสามคนก็เป็นสุขอยู่แค่สามคน ศึกษาคนเดียวจะให้สุขไป ทั้งโลกเป็นไปไม่ได้ ศึกษาคนเดียวก็ได้สุขคนเดียว แล้วก็อยากให้โลกสุข <coughs> เป็นสุขก็ เผยแพร่แสดงธรรมประกาศออกไปให้เข้า ให้เขาได้ยินได้ฟังได้ศึกษาเล่าเรียน ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็น ฆราวาสคฤหัสถ์ญาติโยมทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นภิกษุผู้ไม่เคยได้ยินได้ฟังคำสอน ให้เขาได้รู้ได้ยินได้ฟังได้ศึกษาเล่าเรียน นี่ตรงนี้ เราก็เลยได้ทำทำไปเรื่อยๆไม่รู้ว่าใครจะฟังไม่ฟังไม่รู้จะใครเอาไม่เอาติดตามไม่ติดตามก็ต้องแสดงไปเรื่อยๆเปิดเผยไปเรื่อยๆแจกแจงไปเรื่อยๆแสดงไปให้ชาวโลกได้รู้ได้เห็น ไปเรื่อยๆช่วยกัน ไม่ไม่ใช่เราคนเดียวนะ ก็ มีมากอยู่พอสมควร ผู้ที่ศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยคือพุทธวจนะเนี่ย หรือธรรมวินัยเนี่ย ตรงนี้อยู่ที่ว่าเขาจะถ่ายทอดบอกสอนหรือไม่แค่นั้น แต่คนที่ศึกษาเล่าเรียนเนี่ย เป็นหมื่นอยู่ ในประเทศเรา เป็นหมื่น เรา คาดคะเนนะ หรืออาจจะมากกว่านั้นก็ไม่เป็นไรเอาแค่เอาแค่เป็นหมื่นนี่ก็พอ มากกว่านั้นไม่รู้เอาจริงหรือไม่จริงนะ คนที่เอาจริงจริงจังๆนี่ขอสักหมื่นเนี่ย นะ <coughs> ในประเทศเราเนี่ย อืม ขอสักหมื่นหนึ่ง อืม ถ้าใครจะนับก็นับเราด้วยหนึ่งคนละ เราเอาจริงเอาจังเราประพฤติปฏิบัติตามแท้และเห็นจริงด้วย เห็นอะไร ก็เห็นความดับ เห็นกิเลส กิเลสตัวอย่างไรแบบไหน เห็นรู้ เป็นตัวอย่างไร มีตัวตนอย่างไร มีขา มีตา มีหูไหม มี กิเลสอะ ส่วนมากมันจะมีสองขานะ พวกกิเลสทั้งหลาย สองขา มีตาหูจมูกลิ้นกายใจ มีแค่นี้ มี มีแค่นี้ กิเลสนะ ถ้าดับมันได้กิเลสพวกนี้ โอ้ มันก็ได้เยอะเลย มีใครดับได้หรือยัง ดับกิเลสที่ว่าเนี่ย มีหูมีตา มีขาสองขา มีแขน มีอะไร มีหมดอ่ะ มีสองขาเดินไป ไม่ได้เหาะไปได้เดินไป หรือขึ้นรถไป ถ้าเหาะก็ขึ้นเครื่อง กิเลสพวกนี้ ล้วนแต่เป็นตัวกิเลสทั้งหมดเลยอยู่ในนั้น มันมีอยู่ใน พวกนั้นแหละ พวกสองขาเดินได้นั่นแหละ อันนี้ เราควร หันมามองในตัวเองนะ หันมามองในตัวเอง เพียบเลยกิเลสอยู่ในนั้นทั้งหมดเลย ทั้งหมดเลยในโลกนี้อยู่ในนั้นน่ะ ถ้าดับกิเลสสิ้นออกไปหมดก็หมดกิเลสหมดเลยทั้งโลกเนี่ย เอาให้มันสิ้นซากเลย มันอยู่ใน นั้นแหละใน เรียกว่าอะไรอ่ะ ยาวา หนา หนาคืบ กว้างศอกเนี่ย กว้างศอกยาววาหนาคืบ มีอยู่ในนั้นเนี่ย ใครรู้ใครเห็นตัวกิเลสคนนั้นจะ สามารถที่จะดับมันได้ โดยนำธรรมของพระศาสดา มา เป็นวิเป็นพิธีดับ วิธีดับ ของกิเลสพวกนั้น นำเอาธรรมของพระศาสดาเข้ามาอีก คือมาดับกิเลสพวกนั้น ไม่ว่าจะเป็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ มันจะดับไปหมดเลยนะเป็นกิเลสทั้งหมดเลย นะ ตรงนี้แหละ ถ้าใครรู้ เท่าทันกับพวกนี้ก็ดับมันได้ถ้ารู้ไม่ทันก็มันดังเอาไปกินหมดแหละกิเลสเอาไปกินหมดเลย นะ เป็นเหยื่อของโลกไปเลย ให้รู้เท่าทันมัน ทำอย่างไรถึงจะรู้เท่าทัน เราส่งไปให้เยอะแยะเลย วิธี โยม พวกฆราวาสญาติโยม ที่เขาทำได้ นั่นแหละใช่ บางคนก็บอกว่านั่งสมาธิเนี่ยไม่จำเป็นต้องนั่ง หลับตาอยู่เฉยๆ ทำอย่างอื่นก็เป็นสมาธิได้เนี่ยเนี่ยนำน่าจะเอาตัวอย่างนะเรา เห็นว่า คนนั้นทำได้แล้วออกมาประกาศแล้วเราก็เลยแชร์ให้ แชร์ให้ <coughs> ได้ยินของดีๆเราก็แชร์ให้กัน เพื่อนำไปศึกษาไม่ใช่ว่าศึกษาเฉพาะเราคนเดียวไม่ใช่คนอื่นก็ศึกษาอยู่ได้อยู่แต่เขายังไม่ประกาศเท่านั้น พอเห็นเขาประกาศมาโอ้มันจริงเว้ยมันใช่ มันจริงแหละมันใช่ก็เลยอยากให้คนอื่นรู้ด้วย ถ้าไม่ทำไม่รู้นะ ที่เรารู้นี่เราทำแล้วนะเราถึงรู้ว่าเขาทำถูก เรารู้ว่าบุคคลนั้นทำถูก เราก็เลยแชร์ต่อ เพื่อเป็นประโยชน์แก่มหาชนทั้งหลาย ผู้ประพฤติปฏิบัติ ผู้ต้องการ อยาก จะทำ อันนี้ เราว่ามันสมควร ที่จะประพฤติตาม แต่ละคนเนี่ย มัน ความคิดเห็นเนี่ยมันไม่เหมือนกัน ถ้าไม่มีตัวอย่าง ไม่มีอาจารย์แล้วมันจะทำไม่ถูก เมื่อทำไม่ถูกแล้วก็เสียเวลาเปล่า เสียเวลาเปล่าเลย พอจะเข้าใจเนาะ คำว่าเสียเวลาเปล่าเนี่ย มันเปล่าอย่างไร ก็มันไม่เกิดบุญน่ะ มันไม่เกิดสุขอ่ะทำไปแล้วมีเกิดแต่ทุกข์อ่ะ อย่างเงี้ย เราก็เลยอยากจะให้เข้าใจ มีคนเดินอยู่ข้างหลังไม่รู้ว่าใคร <coughs> เราอยากให้เข้าใจ เราเสริมให้ กับผู้ที่ปฏิบัติ ว่าสิ่งที่ทำน่ะถูกแล้ว ใช่แล้ว นะ เราเป็นสักขีพยานให้ นะ หรือบุคคลนั้น เป็นพยานให้ตัวเองได้ด้วย นะถึงออกมาพูดได้ ถึงนำมาประกาศ เขาประกาศสิ่งเขาที่เขารู้ เขาประกาศสิ่งที่มีในตัวเขาเอง ที่มันเกิดแก่เขาเอง เขาไม่ได้